สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับพอกันเสาร์ของวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับมาตามแนวทาง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าครับ มื้อนี้ มาตามแนวทางของหลวงพี่แขกเนาะงวดที่ผ่านมาหลวงพี่เพิ่นก็ให้ เจ็ดหนึ่งสองนะครับถ้าเข้าไปตัดสื่อจังได้กระถูกเนาะครับพี่น้องครับ เต็มเต็มแล้วก็หลวงพี่จิตสัมผัสฝันแม่นก็ให้ สองเจ็ดกับสองเก้าครับที่วัดจุมศรี มีแต่เข่ามีแต่ เข่าเต็มเต็มเลยครับที่วัดจุมศรีมือนั่นเนาะครับ ของแม่นี่นะครับแม่ของแม่นี่ก็เข่าคือกันครับ ที่ปูเพน ชูนิ้วให้เนาะครับเจ็ดสองสองเจ็ดครับ เอาส่วนเมื่อนี้อาจารย์ หรือหลวงพี่แขกคนสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี ก็ตามพศมาครับเข้าไปฟังไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ
อันนี้เขาตรงๆได้ขึ้นห้าแปดสาม ก็ได้ไม่แก่สูตรแก่สูตรได้มาสามของมาประกอบกันเขา เป็นสามสิบหกงวด อาสาธุสาธุ นี่ก็เลยเขียนมาเป็นสูตรใหม่บัดนี้ สูตรใหม่ก็บ่ผ่านนี่ก็บ่ผ่าน เอามาประกอบกัน
เมื่อนี้ เมื่อนี้เป็นสูตรใหม่บ่หลวงพี่
บ่สูตรเก่านี่แหละสูตรที่มันเขาอยู่นี่แหละบ่ผ่าน
ครับ ไม่พลาดจักงวดก็บ่พลาดครับหลวงพี่
สามสิบเจ็ดงวดสามสิบแปดแล้วนี่นี่
สามสิบแปดงวดสามสิบเจ็ดงวดไม่มีหลุด
นี่ นี่ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ดสองนี่ครับมันเป็นตัวเก่านี่ตาย ตายจะไม่ตาย นี่เจ็ดสองมันมีอยู่นี่นี่นี่ก็เจ็ดสองกันเด้อ อืม นี่งวดนี่ก็สามห้องนี่ละ มันประกอบใช้กับตัวนี้ ตัวนี้ก็เขาศูนย์สามนี่เนี่ยเขาบอจับบ่ถือซื้อนี่ นี่ศูนย์สามกับเขาดินี่สามนี่สามนี่ศูนย์นี่ศูนย์นี่ก็สาม ศูนย์สามนี่เจ็ดสองให้ก่อนเจ็ดสอง เขาเราถือว่าเขาบนล่างนี่เนี่ย นะเขาบนล่างนี่นี่แม่นนี่เด้นี่เจ็ดนี่สอง
งวดเมื่อกี้นี่
นี่สามนี่สามนี่ศูนย์นี่ศูนย์ เขาดิเนี่ย ดึงแค่สองนี่กับสองนี่ใช่กัน เรื่องวันนี้ตัวนี้ วันนี้มาฮอดนี้แล้วนี่นี่ละ คู่นี้บัด
อันนี้คืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะค่ะ
นี่ละสิฮอดนี่ละ
อยู่ช
เฮาเฮาสังเกตเบิ่งว่าในห้องสองห้องนี่ตัวใดคือกัน มันมีสามมีศูนย์มีเจ็ด คือกันทั้งสองอัน มันก็ได้เป็น เป็นตัวเด่นทันทีเลยบาด
เป็นตัวเลขเด่นที่สิออกมาในงวดนี้มันบ่พี่
แม่นแล้วบาทเลขตัวเก่าฉันก็เตะก้นเฮาอีกบาทเดี๋ยวได้เก็บไปแล้วล่ะ
อืมตัวเก้าสิบเตก้นอีกดีค่ะ
นี่
อื
เด็กไง
ม
วิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ดบ่
อืม
นั่นล่ะ
ครับ
โอ้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเจ็ดมาแท้
โอ้บนล่างเลยเนาะค่ะ
สี่บ่สองเจ็ดที่เขาบ่
มันมันบอกมันมันจะเป็นศูนย์เจ็ด
อืมเป็นศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม ทำบอศูนย์เจ็ดก็มันเจ็ดสามนี่แหละ มีสองตัวได้ตัวเด่นได้บน ศูนย์เจ็ดและเจ็ดสามบนข้างล่างแปดเจ็ด
เน้นๆตัวเน้นๆเนาะ
แมนแต่ว่าเจ็ดนี่มาบนล่างแท้ละ
เจ็ดมาแท้
มาแท้ เพราะว่าหาร้อยงวดนี่เห็นบ่เนี่ย
โอ้จะไอ้หลวงพี่ในทำสถิติ
สิเสีย
ย้อนหลังหา
มาโดนตัวนั้น
สติหาร้อยงวดนี่ตัวใดออกเท่าใดเท่าใดจนได้บัด เก้าเก้าบ่เคยออกแค่เทียกับเก้าสองบน บ่เคยออกเลยบนออกตารางเก้าสองนี่
อืม
หาร้อยกว่างวดแต่ปีสี่ศูนย์ขอดไปนี่บ่ออกอยู่บนนะเก้าเก้ากับเก้าสอง
โอ้จะอยู่ล่างเนาะค่ะ
ที่อยู่ตารางเด้เห็นบ่นี่ เห็นบ่เก้าเก้าแต่ว่าบัดล่างมันนี่มาเบิ่งล่างมัน ล่างล่างออกแค่เทีย
อืม ก็คือ
เทียล่างออกเกตเทียแต่ว่าออกล่างเก้าสองถึงกับสิบสองเทีย
ค่ะ อ๋ออันนั้นคือเป็นสถิติเนาะค่ะ
เสถิติห้าร้อยงวดที่มันออก
ที่ที่หลวงพี่ไปย้อนเบิ่งมันบ่ครับไล่เบิ่งแล้ว
ย้อนเบิง เขาคู่เกินเบิงเลย ถอยหลังเบิงเลย
โอ้บ่มันธรรมดาตัวนั้น
ตั้งแต่ปีสี่ศูนย์ นี่ครับเบิงบนตัวใดออกเท่าใดเท่าใดเดี๋ยวสติได้เบิดแต่ว่า ศูนย์หนึ่งออกแค่สองเทียอืม อืม นี่จดได้เบิดเนี่ยบนล่าง
หลวงพี่เราบ่แม่นว่าจะคำนวณเอาแต่แต่ละงวดแต่ละงวดไปต้องย้อนไปเบิ่ง
ย้อนถึงห้าร้อยกว่างวด
นำ
ตั้งแต่ปีสี่ศูนย์ถึงฮอดยี่สิบหกปี
ค่ะ
คิดเอารถไปโจดไปเบิดบนออกแค่เทีย เนี่ยไล่ไปเลยแต่ศูนย์ศูนย์ของเก้าสิบเก้าเนี่ยบนออกแค่เทียแล้วตัวได้ออกหลายที่สุดเท่ากับมันไล่มันอีกไปเห็นบ่ เพีย หลักสิบบนโอ้อันนี้ล่างนี่หลักสิบล่าง ที่มาหลายที่สุดหลักสิบล่างก็คือห้า ห้านี่เจ็ดสิบเทียเก้าเจ็ดสิบเทีย หกหกสิบสี่เทียแปดหกสิบเอ็ดเทีย เนี่ยหนึ่งออกหาสิบเก้าเทียนหลักสิบนี่
อ๋อ
อันนี้ได้หลักน้อยบัตร
ค่ะ
หลักน้อยที่มาหลายที่สุดคือห้า นะล่างเนี่ยห้าเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดเทียสองหกสิบสามเทียเห็นปะเก้าหกสิบสองแปดนี่เราก็สามารถเป็นเลขเด่นได้นี่
อืม ค่ะ
นี่จับหลักสิบ
สรุป เนาะค่ะตามที่หลวงพี่
อืม
ไปค้นมาเนาะค่ะย้อนหลัง
อืมอืม
ห้านี่หลักสิบหลักหน่วยมาอันดับหนึ่ง
แม่นเลย ห้านี่สามารถมาแทนได้สิบหน่วยล่างดิ
ค่ะ
เป็นล่างพร้อมนี่ล่าง
เป็นล่าง
อืมแม่นที่ว่าสิบและหน่วยใช่ไหม เขาก็มาจับใส่เพราะมันเด่นเกตจังสี่เขากับมาเพิ่งเกตตัวมัน
อืม
เกตแต่เกตแต่ว่าเกตนี่หลักสิบมันมาแค่สี่สิบเก้ามันบ่
งวดนี้
แต่ว่าบัดหน่วยก็มาหาที่แปดล่างจึงบ่ไข่มีบ่อิทธิพลมันมาหน่อย เพราะว่าอยู่ต่ำมันบ่นี่ เจ็ด แต่ว่าแปดแปดหกสิบเอ็ดถ้าเป็นแปดเจ็ดเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์หลายมัน แปดหกสิบเอ็ดเจ็ดห้าสิบแปดสามารถเป็นได้สิได้
อันนี้เอาทั้งหมดบ่หลวงพี่นะ
อืมเนี่ย
อันนี้ก็คัดมาให้
เอาเอา คัดมาแล้ว
คัดมา
ก็ตามนี้เนาะค่ะ
นี่ละคัดจังสีเลย นี่ละ
หลายๆอันก็หลวงพี่ก็
อืมคำนวณให้ปานนั่นละ
คัดมาแล้วเนาะ
เออ <laughs> ปวดหัวเติบผุนได้ส่วนที่แล้วแต่ละสูตร <laughs> โอ้บ่ธรรมดา
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
บ่ธรรมดาต้อง
เออแยกบนแยกล่างล่ะตัวใดออกตัวใดศูนย์ศูนย์หกตอนที่เก่าออกแก๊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 กแต่ใดบ่เคยออกบนเก้าสองในคันมามาเก้าสองก็บ่ต้องซื้อดอกบน ซื้อแต่ล่างรถเนี่ยสิแต่ว่ากับสองเก้าซื้อได้อยู่ออกสามเทียนเนี่ยหาหาร้อยกว่างวด สินะมันก็เลยจับหลักได้ หลักสิบหลักหน่วยเฮาบ่ต้องกลับนะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งคือคือเป็นจางๆบ่เข้มค่ะหลวงพี่ร่องบ่ค่ะ
มันยังไง อันอันอันมันลองซื่อว่าสิออกบ่ออกซื่อๆก็เลย
อ๋อ
ว่าทำเตะก้นขึ้นไปขึ้นมา มันจะมาเตะดากบ่ <laughs> จะน้องอันนึงกิน ก็เลยตีกวย
เจ็ดศูนย์
เออเออเอาเป็นตัวกันก็ได้ตัว
เจ็ด
ค่ะ
กันไว้
ศูนย์เจ็ดสาม
อืม
แปดเจ็ด
เห็นสีบ่คือโมนะคะก็เลย
คือมัน
สงสัยจ้ะ
คือมันบ่มีหนึ่งนะนี่นี่นี่เห็นบ่
อ๋อค่ะ
เนี่ยมันบ่มีหนึ่ง อันนี้อันนี้มันแปดเจ็ดสองมันอยู่นำกันเบิดบ่ นี่แปดเจ็ดสอง ก็เลยบ่บ่เอาอันนี้ศูนย์เก้ามันก็อยู่นำกันนี่ก็ศูนย์เก้าอยู่ อันนี้ศูนย์สามมันก็อยู่นำกันเก้าศูนย์สามอยู่นำกัน อันนี้หนึ่งศูนย์เก้ามันก็อยู่นำกันนะ
ค่ะ
อันนี้เจ็ดหนึ่งมันก็อยู่นำกันสินะ บัดนี้อันนี้มันบ่อยู่นำกันก็เลยว่าเจ็ดหนึ่งมันเป็นแค่ตัวอาจสิอาจสิขามมาสินะ
ค่ะ
นี่เห็นบ่ขามมาหาตัวนี้
จ้ะแต่หลวงพี่ก็เอาถือว่าเป็นตัวกันตัวร่องไว้เนาะค่ะกันพลาดเนาะค่ะ
นะ กันหน่วยพันน้ำลุยกันลุยแต่เขาก็เอาลุยลุยไว้
กันลุยกันเลย เพื่อมันลุยมาหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
มัน เออ เออพอท้ามันลุยลงไปเจ็ดสองเป็นเป็นเจ็ดหนึ่งเนี่ยแต่ว่าก็มีโอกาสมาอยู่
คือตีไว้บ่ให้ลุยบ่หลวงพี่
คือ เออคือมันขามมาหนีอะไรขึ้นกัน มันขามมาสินะ นี่หกห้าสองมันอยู่น้ำกันนี่หกห้าสองมันมา นี่นี่สองดึงมาใส่สองห้าสอง อันนี้เจ็ดสามเนี่ยมันก็อยู่น้ำกันนี่แปดเจ็ดสามอยู่น้ำกันเบิดนี่ นี่แต่ว่าเจ็ดมาอยู่ฝั่งนี้กันดึงมาใส่กันเป็นเจ็ดสามนี่กัน เห็นไหมตัวนี้เก้าศูนย์เจ็ดมันเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดอยู่น้ำกันเบิดนี่ นี่ก็เก้ากับเจ็ดนี่กับศูนย์เนี่ย มันก็ไม่เป็นเก้าเก้าเก้าศูนย์เจ็ดได้เห็นไหม ตัวนี้เก้าศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่งนี่เจ็ดหนึ่งนี่หนึ่งอยู่นี่นี่เจ็ดตืดมัน มันมันอยู่น้ำกันก็ได้ขามหากันก็ได้
ครับ
เลขเลขได้สองของ มานี่ศูนย์หนึ่งเก้านี่มันก็อยู่น้ำกันเบิด
แต่ให้จับมาใส่ถึงบ่ทันติ
ก็ศูนย์หนึ่งเก้า เอออันนี้ศูนย์หนึ่งเก้าอันนี้ศูนย์หนึ่งเก้ามันใครมีสองฝั่งไงสิแสดงว่าเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่สิมาหลายนี่ ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าเห็นปะมันออกศูนย์หนึ่งเก้าเลยดิ
เน้นที่สามเจ็ดบอกหลวงพี่
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
สามเจ็ดเจ็ดสาม
เพราะว่า
เจ็ดหนึ่งได้เน้นบ่
เจ็ดหนึ่งนี่บ่บ่ปั่นไหนเพราะว่าเพราะว่ามันบ่มีอยู่ในกันนะ
บ่ปานใดเนาะตัวกัน
เป็นเป็นแค่ตัวรอง
ตัวรองเนาะ
แม่นถ้าว่าเป็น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 เจ็ดสามนี่คืออยู่ เพราะว่ามันเจ็ดสามเห็นบ่ศูนย์เจ็ดสามอันนี้ก็ศูนย์เจ็ดสาม เนี่ยมันอยู่ทั้งสองฝั่งนะ ที่ว่าถือว่าเป็นศูนย์เจ็ดสามคือยังงวดนี่แหละเนี่ย เก้าศูนย์หกหรือว่าศูนย์หนึ่งเก้าเนาะศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ย คันมันมาสองฝั่งกันสี่เปอร์เซ็นต์ เก้ามันก็ติดเก้าติดศูนย์สามเก้าศูนย์สามเขาสามตัวนี่ห้องนี่ ศูนย์หนึ่งเก้า กับหกห้านี่ก็ติดห้าเห็นป่ะมันติดตลอดเลย นี่ก็ติดหกเห็นบ่เก้าศูนย์หกกับหกหก แต่ละห้องคือมันมันติดมาตลอดมัน คำนวณมันกันเลยวันบ่ผ่าน
จังได้กับพลาดยากเนาะ
พลาด
โอกาส
หลวงพี่เนาะ
ยาก
พลาดหน่อย
คือว่าในห้องเนี่ยถ้าว่าตัวใดมาหลายตัวนั้นเด่น
โอกาส
ที่แน่ๆเด่นเจ็ด
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์ คันเป็นสายลูดดิใส่รถต่ำรถ
สายวิ่งสายแลน
สายแลน
ถึงบ่เมีย
เพื่อได้มักแลนบ่เมื่อย
บ่เมียบ่เป็นหยัง อันเมียระวัง
แลนเอา อันนี้เล่ากับเตรียมไว้ให้เราละวันจันทร์ เล่ามีสามคู่บน
เดี๋ยวเด้อจะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเทละอย่าง
หลวงพี่เดี๋ยวกัน ครับ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะอันอันเด็กใหญ่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเล่ากับสิเฮ็ดคลิปนำอยู่มีเวลามื้อนี้
เออเอาเทละอย่างเอาอะไรง่ายก่อน อืม อืม
คนบอกตามเล่าหลายอยู่ค่ะ
ของโยมเจี๊ยบเราเราสี่คู่เราเข่า วังรอบแรกเราเข่าสองเข่ามันบ่ มาหาเราเข่าศูนย์หาเลยดิ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งของเราก่อนแล้วเรียกเล่า
เลขเลขเล่า โอ้
ให้ละให้ให้หาบนล่างไปเรา
โบเลยเติ้น